สวัสดีครับ ส่องพระยามดึกนะครับผม ส่องพระยามดึก ตอนนี้ก็ ตีหนึ่ง ยังไม่นอนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนลงคลิปเลยหรือว่าจะลงเช้าดีนะครับ เดี๋ยว จะไม่ได้นอนกัน <laughs> องค์นี้จี๊ดเลยนะฮะ จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดนะครับนี่ดูก่อนนะครับ หนึ่งใน เบญจชุดเล็กนะครับ อันนี้นางพญากุโรงทอนะครับไม่ใช่กุวัดนางพญานะแต่ว่าเนื้อเดียวกัน นะครับใช้แทนกันได้เลยนะครับผม นะฮะ เป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กไม่มีหูนะครับ นะถ้าไม่มีหูก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะจะมีพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ที่เป็น มีหูนะสังคตินะจริงๆก็คือพิมพ์สังคตินะครับ แต่ว่าเป็นพิมพ์ไม่มีหูจะถูกจัดใน เป็นพิมพ์เล็กนะครับดูง่ายนะพาดูง่ายนะส่วนตัวผมว่านะ ฮะเป็นพระที่ดูง่ายดีนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ จัดจ้านนะครับ ที่มาดีฮะพระบ้านๆนะครับ อันนี้ ได้มาจาก พรรคพวกกันนะครับเป็นทนายนะ ได้มาจากทนายที่ อยู่ใน เขตสุพรรณนะครับแกก็ ซอกแซกไปนะครับได้บ้านได้อะไรมานะ นี่ฮะ ปลดจากคอเลยครับนะปลดจากคอเลยปลดจากคอ ทนายมานะครับ <laughs> ถูกคอกันนะครับถูกใจกัน นะครับถึงแบ่งมาได้นะครับ นี่ปลดจากคอมาเลยนะครับ ก็ราคาก็พอสมควรนะครับ FC ส่วนตัวผมว่าพระแท้ดูง่ายนะฮะแต่ไม่เคยเช็คที่ไหนนะครับไม่เคยเช็คที่ไหนนะครับ ส่วนตัวว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ ดูคราบดินคราบกรุนะฮะเห็นไหมฮะในซอกนะครับ เป็นนวลดินเลยนะครับเนี่ยพระแท้จะมีทุกองค์นะครับ เนี่ยคราบกรุก็เรียกคราบกรุนะครับ ดูเนื้อนะครับเม็ดแร่นะเม็ดกรวดทรายนะครับ พระ กลุ่นี้เนี่ยนะฮะกลุ่ โรงทอเนี่ยนะ จะมี2เนื้อนะครับเนื้อโซน ละเอียดกับเนื้อโซนหยาบนะครับ ไอ้นี้เนื้อโซนหยาบเนื้อโซนกุวัดนางพญานะครับ โซนนิยมไว้ง่ายนะจะมีเม็ดกรวดเม็ดทราย ที่เขาเรียกว่าเม็ดแร่นะครับ ถ้าเป็นเนื้อโซนละเอียดก็จะเห็นนิดเห็นเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ มีนะมีหลายโซนมี2โซนนะครับ เนี่ยดูร่องรอยการตัดนะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปสตูไว้ให้ชมด้วยนะครับ รูปสตูดูง่ายนะชัดเจนนะครับสวยดู เม็ดแร่นะครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ดแร่เนี่ย นะครับตามตำราเลยฮะนะครับมีเม็ดขาวใส เม็ดออกสีชมพูก็มีนะครับ เนี่ย จัดจ้านมากเลยครับพระสภาพใช้แต่ว่ายังสวย ยังน่ารักนะครับพระพิมพ์นี้จะไม่ค่อยชัด นะครับพิมพ์ไม่มีหูเนี่ยพิมพ์เล็กเนี่ยจะไม่ค่อยชัดเจนแบบมีหน้ามีตานะครับ ส่วนใหญ่อันนี้คือสวยแล้วนะนี่คือสวยแล้วนะครับ นี่ฮะดูความเก่า ดูความเก่าของดินนะครับ นี่ฮะผมก็ ซื้อมาโดยความชอบส่วนตัวนะขายไม่ได้ก็เก็บไว้ดูเนื้อนะครับไว้ศึกษานะ ยังไม่เก่งฮะผมไม่เก่งแต่ชอบศึกษาพระเนื้อดินนะครับ พระเนื้อดินเป็นพระที่แบบว่า ถ้าเราเป็นทักอย่างเขาว่าจะดูได้ ครอบจักรวาลเลยนะครับพระเนื้อดินเนี่ยได้วิชานะครับ ก็เลย ซื้อไว้ศึกษานะแต่ FC อยากแบ่งปันก็ได้นะแต่แรงหน่อยครับตรงนี้ นะครับหลักหมื่นนะฮะหลักหมื่นนะครับ ดูนะดูเม็ดแร่นะครับเห็นไหมออกมีเม็ดสีชมพูด้วยนะครับ มีเม็ดขาวเม็ดสีชมพูนะครับ เนื้อโซนเดียวกับ วัดนางพญานะครับที่ว่าอยู่ในชุดเบญจภาคีหลักล้านนะครับ นี่ฮะ เนื้อโซนเดียวกันเนื้อเดียวกันไว้ง่ายนะแต่นี่ออกที่กูพบเจอที่กลุ่วัดนางพญาวัด กูโรงทอนะครับกูเรียกกูโรงทอ นะเรียกนางโรงทอนะครับ จะคนละขึ้นคนละที่นะครับ เป็นพิมพ์สังคตินะครับ ดูแขนเขินนี่ตรงเป๊ะตามตำรานะครับแขนเขาจะ เห็นไหมมีขยักนะครับเห็นไหม ถ้างานฝีมือมันจะ ทิ้งลงมาเป็นเหลี่ยม นะครับ ดูเนื้อนะครับ คราบกุเดิมๆพระสวยนะฮะน่ารักมากเลยครับ ขนาดก็น่ารักนะครับ นี่ฮะ องค์นี้บุกมาแพงนะครับ ตัวเบาเลยครับ FC ก็เห็นเขา เห็นนานแล้วแหละนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนเอาไม่ได้นะ เพราะว่ามีคนมาให้เขาไว้หลายหมื่นแต่เขาไม่ขายนะครับ เพิ่งจะได้มาเมื่อวันอาทิตย์นะครับ เขาเพิ่งที่จะเขาก็ไม่คิดว่าผมจะขอแบ่ง นะครับเขาก็เลยพูดราคา หลุดราคาทุนมา <laughs> ผมก็เลยพอแบ่งได้มานะครับ ไม่งั้นไม่ได้เราก็ไม่รู้ทุนเขานะครับ นี่ฮะ พระน่ารักนะครับ ส่วนตัวผมว่าแท้ดูง่ายนะครับแต่ใครดูยังไงไม่รู้นะครับ ถ้าใครจะเช่าไปต้องดูให้แท้นะครับดูให้แท้นะครับ นะฮะต้องดูให้เป็นนะครับขายคนเป็นถ้าไม่เป็นก็ต้องเล่นให้ชอบนะดูให้เป็น ถ้าดูไม่เป็นก็ต้องเล่นให้ชอบนะดูแล้วจบเล่นให้ชอบนะ พระแบบนี้นะครับเป็นพระลึก เรียกพระลึกลับนะครับ ใช้แทน ในชุดเบญจภาคีได้เลยนะใช้แทนกู่วัดนางพญาที่หลักล้านหลักแสนหลายๆแสนได้เลยนะครับ เป็นพิมพ์เล็กไม่มีหูนะครับ search ดูตาม Google ก็จะเห็นนะครับ บางองค์นี่แบบ ไม่สวยก็เลยก็มีนะ พระเนื้อดินหาสวยยากนะครับเพราะว่าพระ เขาสร้างสมัยก่อนเขาไม่ได้ ถนอมอะไรมากมายนะเก็บหรือว่าลงกุเลยเนื้อดิน เนาะคำว่าดินเนาะก็มีการย่อยสลายมีการแตกหักได้นะครับ มันก็เลยจะไม่ค่อยมีพระสวยเห็นไหม ให้ดูความเก่านะครับผม ปึ๊กเลยนะครับ FC ปึ๊กปักจริงๆนะฮะนี่มีร่องรอยการตัดนะครับ เนี่ย พระน่ารักนะครับ ไม่รู้ใครดูยังไงเนาะนะครับส่วนตัวผม นะผมก็ว่า ดูดี ดูแท้อะว่าดูง่ายๆว่าดูแท้ นะครับ พระแบบนี้ต้องคนรักนะ คนรักคนชอบนะครับเหมือนพระสมเด็จแหละครับ FC เนาะนะครับสไตล์เดียวกันนะ ถ้ารักถ้าชอบนี่เนาะต้องบุกนะครับ สมเด็จนี่เมื่อก่อนไม่มีโควิดช่วงไม่มีโควิดเศรษฐกิจดีๆนี่ ผมเคยซื้อองค์หลายหมื่นนะครับ ความชอบความบ้า <laughs> นะครับ ซื้อวัดดวงซื้อตาเดียวไม่แห่ด้วยนะครับ ผมก็เลยจะมีน้องๆที่เขาได้พระมาแล้วก็จะยื่นให้ผม นะครับก็จะเก็บไว้ให้เลยเขาบอกพี่ซื้อดีนะครับ ซื้อจบด้วยไม่ต้องประกันด้วย ผมไม่ชอบซื้อพระประกันนะมันปวดหัวนะครับบางทีเราไปหวังกับประกันมากนะครับบางทีพระมันไม่แท้ ก็ต้องคืนกันนะครับก็ต้องคืนกันแล้วก็ได้เงินคืนยากนะผมก็เลยไม่ชอบนะฮะ นะครับ ถ้าซื้อแบบนั้นนะซื้อแบบที่เขามีบัตรมาจะจบที่บัตรไม่ต้องมาประกันให้ผม นะครับเพราะผมรำคาญใจเวลาพระมันมีปัญหาแล้วไปขอเงินคืนเนี่ยมันได้เงินคืนยากนะครับกว่าจะได้เงินคืนเอาพระคืนไปแล้วแต่แม่งไม่ได้เงินสักทีเนี่ยโอ้โห แบบ ทวงจนอายเลยประมาณนี้เนาะนะครับเคยเจอแล้วพวกกันบางคนเลิกคบไปเลยนะผมเบื่อนะ คือประกันแท้ประกันแท้พอถึงเวลา ประกันจริงนะคืนเงินคืนพระได้นะแต่เงินแม่งโคตรได้คืนยากเลยครับ FC นะผมก็เลยเบื่อ ถามว่าทำไมผมชอบเล่นพระวัดดวงเพราะผมเป็นคนกล้าได้กล้าเสียครับ FC นะครับ ผมเล่นแบบนักเลงพระสมัยก่อนนะครับคือไม่ต้องมาพูดเรื่องประกันถ้าผมดูชอบผมดูแท้ผมซื้อจบเลย แล้วผมซื้อในราคาที่ผมซื้อได้ดีกว่านะครับ ดีกว่าซื้อแพงแล้วมานั่งระแวงเก๊หรือเปล่าวะนะครับ เสร็จแล้วก็ ประกันให้ก็จริงอะแต่ใจคอไม่ดีนะใจคอไม่ดีคืออะไร เวลามีปัญหา จะเอาตังคืนเนี่ยมันยากมากเลยครับมันคือมันใช้ตังไปแล้วไงมันก็ไม่อยากคืนนะมันก็ยึกยักยึกยัก มันก็เอาพระที่คืนไปไปขายก่อนแล้วถึงจะมาคืนให้เราบางที บางคนแบบแทบเลิกคบกันเลยนะครับเบื่อนะครับผมก็เลยไม่เอาเลยนะครับ ถ้าดูชอบผมก็ซื้อถ้าดูไม่ชอบไม่ต้องมาพูดเรื่องประกันผมนะ ผมชอบเล่นพระแบบนั้นนะครับ มัน เราต้องดูให้ชอบดูให้เป็น ดูให้เป็นเล่นให้ชอบนะครับ ถ้าไปซื้อพระที่ เราไม่เป็นเลย แล้วไปหวังกับเรื่องการประกันนะครับ มันก็เหนื่อยนะครับ นะฮะ คืนพระได้จริงแต่ได้เงินคืนยากมากนะครับสมัยนี้นะเงินมันหายากไง นะครับผมไม่เอาเลยนะครับ เบื่อ ยกเว้นเราดูแท้เองเลยนะเราก็จบนะครับก็จบ นะครับอ่ะลองดูนะครับ ลองดูใครชอบก็ฟิตทักมานะครับหลักหมื่นนะครับตรงนี้นะครับ หลักหมื่นนะครับ ก็ เซียนขายกันแสนกว่าบาทนะครับสภาพนี้นะ เห็นขายกันอยู่แสนกว่าบาท120,000 150,000อะไรประมาณนี้ผมเอาไม่ถึงแสนนะครับ เอาไม่ถึงแสนนะครับแต่ก็หลายหมื่นอยู่นะครับ ทักมาคุยกันได้นะครับ คือผมดูแท้นะครับ แต่ก็ชอบส่วนตัว เอาไว้ดูเนื้ออะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปสตูชัดๆสวยๆให้ นะครับให้ชมด้วยนะครับผม ยังไงก็ทักมานะครับกับพระนางพญา พิมพ์เล็กไม่มีหูนะครับนางพญากุโรงทอพิมพ์เล็กไม่มีหูนะครับ FC นะครับ โอเคนะครับผม ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ